โปรเจกต์ที่ 7 ตลาดไทยยวน ชุมชนวัดนาหนอง ส่วนที่ 1 วิถีชีวิตของชุมชนไทยยวนวัดนาหนอง วัดนาหนองตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2420 แล้วก็ยังไม่มีข้อมูลที่แน่ชัด ก่อนที่จะสร้างวัดขึ้นบริเวณนั้นเป็น พื้นที่ป่ารก ผู้คนเริ่มอพยพมาจับจองที่ดินและตั้งหลักปักฐานจนกลายเป็นหมู่บ้านใหม่ ซึ่งเรียกกันว่าบ้านนาหนอง มีประเพณีต่างๆที่มีให้เห็นและได้สัมผัสทุกปี คือการทำบุญภายใต้งานประเพณีบุญเดือนสามของวัดนาหนอง ถือส่วนที่ 2 การยกระดับเป็นโอท็อปนวัตวิถีของชุมชนวัดนาหนอง สภาองค์กรชุมชนตำบลดอนแร่ ตามพระราชบัญญัติสภาองค์กรชุมชนปี พ.ศ. 2551 มีภารกิจในการส่งเสริมและสนับสนุนในการอนุรักษ์และฟื้นฟูประเพณีของชุมชน ได้ทำการร่วมมือกับบริษัทประชารัฐรักสามัคคีราชบุรี จำกัด ในการจัดกระบวนการวิเคราะห์ศักยภาพตำบลเพื่อการพัฒนา พร้อมทั้งจัดทำแผนพัฒนาตำบล โดยใช้ทุนของชุมชนที่มีอยู่เป็นเครื่องมือในการพัฒนาพื้นที่ นำมาสู่การพัฒนาการท่องเที่ยวชุมชนที่มีการอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยยวน เนื่องจากตำบลมีแหล่งรวมศิลปวัฒนธรรม และวิถีชีวิตของไทยยวนหลากหลายสถานที่ เหมาะกับการเป็นแหล่งท่องเที่ยว ส่วนที่ 3 ความเชื่อมโยงภายในพื้นที่ชุมชนท้องถิ่น ที่กิน แหล่งที่กินบริเวณใกล้เคียงตลาดไทยยวน ชุมชนวัดนาหนองมีร้านจำเพาะมากมาย ทั้งบริการอาหารตามสั่ง หรืออาหารว่าง อาหารกินเล่น ที่สามารถให้นักท่องเที่ยวได้เลือก ที่เที่ยว 1. วัดนาหนอง แหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ให้คนเข้าถึงในเรื่องของศาสนา วิถีชีวิตชุมชน วัฒนธรรมที่ดีงามของคนไทย แลนด์มาร์ค รอยพระพุทธบาท แหล่งวัฒนธรรมที่เกิดจากความร่วมมือร่วมใจของบุคคลภายนอกและชาวบ้านในท้องที่ วัดถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี พ.ศ. 2481 ในการสร้างเป็นสิ่งที่สักการะบูชา โดยจะมีการจัดงานปิดทองรอยพระพุทธบาทเป็นประจำทุกปี โฮมสเตย์ ไร่แสงสุขโฮมสเตย์ โฮมสเตย์ที่มีบรรยากาศและที่พักเหมาะสมกับการพักผ่อน เนื่องจากบริเวณรอบๆมีความร่มรื่นเย็นสบาย มีการทำเกษตรกรรมตามแนวคิดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ส่วนที่ 4 การเดินทางและค่าใช้จ่ายในภาพรวม จากจังหวัดนครปฐมสู่จังหวัดราชบุรี เป็นที่ตั้งของตลาดไทยยวน ชุมชนวัดนาหนอง ในเขตตำบลดอนแร่ อำเภอเมือง จังหวัดราชบุรี ในระยะทาง 54 กิโลเมตร โดยกลุ่มที่ 12 ได้เดินทางโดยใช้รถโดยสารจากนครปฐมไปตั้งแต่เช้าในเวลา 8 โมง และต่อด้วยรถส่วนตัวของผู้ปกครองในสมาชิกในกลุ่ม ที่จะอธิบายตามลำดับดังนี้คือ 1. นั่งวินมอเตอร์ไซค์ไปลงที่หน้ามหาวิทยาลัยศิลปากร 2. ขึ้นรถตู้จากมหาวิทยาลัยศิลปากร สาย 73 ไปยังขนส่งห้วยหมู 3. นั่งรถส่วนตัวของผู้ปกครอง สมาชิกในกลุ่มไปยังตลาดไทยยวน เป็นการเดินทางที่จบไปด้วยสวัสดิภาพ ส่วนที่ 5 ปัญหาและอุปสรรคของโอท็อปนวัตวิถีตลาดไทยยวนวัดนาหนอง ปัญหาด้านการประชาสัมพันธ์ที่เป็นจุดเด่นและน่าสนใจ ยังคงขาดความเด่นชัดที่เป็นเอกลักษณ์ แต่ในกรณีนี้ไม่รวมบริเวณพื้นที่ตลาดที่เด่นชัดอยู่แล้วจากความร่วมมือของชาวบ้านแต่ละหมู่บ้านในการตกแต่งให้สวยงาม ปัญหาการฟื้นตัวจากโรคระบาดทำให้คนเที่ยวน้อยลง ได้รับผลกระทบมาจากการระบาดของโรคโควิด-19 ทำให้เกิดการกักตัว ผู้ประกอบธุรกิจค้าขายทั่วไปต้องงดขาย และธุรกิจต้องปรับตัวและบีบให้พนักงานออก ส่วนที่ 6 ถอดบทเรียนความสำเร็จของตลาดไทยยวนและชุมชน ความสำเร็จของตลาดไทยยวนเป็นบทเรียนที่สำคัญที่ทำให้ชุมชนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการสร้างสรรค์วิถีชุมชน วัฒนธรรมเชิงท่องเที่ยวที่ผสมผสานนวัตกรรมการจัดการสมัยใหม่ ส่วนที่ 7 ข้อเสนอเพื่อการบริหารจัดการอย่างยั่งยืน ภาครัฐควรจัดสรรงบประมาณที่มีความต่อเนื่องและเหมาะสม ไม่ได้มีการขาดการสนับสนุนงบประมาณจากภาครัฐ แต่เนื่องด้วยหน่วยงานต้องมีการเขียนความจำเป็นของโครงการต่อการเสนอไปยังการอนุมัติเงินงบประมาณ เพื่อควรจะมีความต่อเนื่องในงบประมาณในแต่ละปี และกำหนดความเหมาะสมของการปรับปรุงและซ่อมบำรุงตลาดไทยยวน การมีการประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจและจูงใจคนมาเที่ยว การจัดซุ้มหรือตกแต่งทางเข้าบริเวณทั้งสองทางจะช่วยทำให้นักท่องเที่ยวมาตลาดไทยยวนมากขึ้นจากการได้เห็นความสวยงามและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะในพื้นที่ การมองหาโอกาสกับสินค้าโอท็อปของท้องถิ่น ผ้าซิ่นตีนจกถือเป็นผ้าที่ได้รับรางวัล 5 ดาว เป็นสิ่งที่ควรจะพัฒนาต่อไปเป็นผลิตภัณฑ์